คนรู้จักอำเภอเรามากขึ้นนะครับ ถ้าคนรู้จักมากขึ้นก็มีผลในเรื่องเอกลักษณ์ดนตรีไทยเอาไว้ ตรงนี้เป็นกำลังใจนะครับ คือถ้าเด็ก
งานประจำปีอำเภอหนองหญ้าไซ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Wonder ยา สอง เพื่อส่งเสริมยุทธศาสตร์ในการพัฒนาจังหวัดสุพรรณบุรี ด้านการท่อง
เขาพี่น้องงามงดสวยงามหมดรอยยิ้มใจ อำเภอเมืองเมืองมานาล้อมวง อามามาโสกีหนุ่มหล่อคนดีควงสาวมาลา ประจันบ้านแม่ฝัน เข้ามาชิดก็โน้มคำตาตอนนี้แต่งงานสาวทุกก็รำสวยงามดี สาวทุกก็รำสวยงามดี มา วงการ สร้างสรรค์สุพรรณบุรี ดินแดนยุทธหัตถีเชื่อมใจไมตรีเราพี่น้องเชื่อมใจไมตรีน้องพี่ของเรา มาราชาก็มานางรำสวย ของพี่น้องงามรสสวยงามหมดจดรอยยิ้มใจ ที่เห็นสวยงามดูเด่น คงเป็นน้องจากไป ผู้ทองก็มามากมายสมใจใจตั้งใจมา สุพรรณบุรี ดินแดนยุทธหัตถีเชื่อมใจไมตรีเราพี่น้องเชื่อมใจไมตรีเราพี่น้อง อันนี้ก็ศิลปินสุพรรณนะฮะเราวลี เพิ่งทำครั้งแรกนะ ทีดูเลมอนเมลอน ก่อนก่อนเราก็ไม่รู้นะว่าลูกไหนมันจะกินได้ให้มันเหี่ยวก่อนนะฮะ การการ